ลองดูหนอน บี เจ็ด นักกล้วย จะเป็นไง ไม้แรกจะได้ตัวโลเลยไหม
ที่ฝั่งไหน
ฝั่งนี้เอานี้ตรงนี้แถวนี้แหละ เอาได้แล้ว มาแล้ว มาแล้วลั่นเลย ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันแต่มาแล้วตัวหนึ่ง ลั่นเลย มาแล้วเฮ้ยหลุด โอ้ยเสียดาย โอ้ยเสียดายมากเลย เรียบร้อย เรียบร้อย ได้เว้ยรอบนี้ไม่พลาด เสียด ตามมาเลยอะรอบเนี้ย แต่ตัวเล็ก ปลาเสียดนะครับปลาเสียด ปล่อยลึกๆ เจอทีที ไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไร แรงน้อยมาก เอ้ย ปลาอะไรวะ โอ้สีกุล สีกุลสีกุล ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว หนักด้วยเออมามามา ไม่ยอมรอบนี้ไม่ยอมมา มา รอบนี้มีไซส์ ใช่ไหมวะ เออบอกแล้วมันต้องหนักแบบนี้แหละสีกุลน่ะ นี่สีกุลตัวไซส์สวยมาก